แล้วกูมา แล้วกูไม่มีปืน
Marked a location.
เฮ้ย เออ มันมีอะไรที่เป็นต้องสงสัยอีกเปล่า โอ้
I got supplies.
โคตรโชคดีเลย ก็ควร
Watch out!
คนอยู่ตรงนี้ อุ้ยเหี้ยหัวแตก เข้าหัวเลยอ่ะ
Marked a location. Watch out! Watch out!
เดือดนะครับ
Thank you. Okay. Marked a location.
แม่งตามไม่ได้ เฮียตามไปแม่งมีสิทธิ์โดน
Marked a location.
เดี๋ยว
Watch out!
อุ้ย
Help! Marked a location. Marked a location. Enemy!
Thank you.
ต้องเข้าวงแล้วนะเนี่ย
Watch out! On my way!
เฮ้ยใครมี sniper ยิงหลังได้นะ สองตัวเลยให้ชิดวงก่อน ยังไม่รู้ว่าเรามา เชี่ยแล้วเห็นคุณแล้วด้วย จะด้วย ระเบิดระเบิดระเบิดมาทำ โอ้ สี่ตัวตาย ใครต้องการเกาะสามบ้างตังมีเป็นร้อยเลย
Watch out!
คุณตี้เหรอไปงั้นก็
Form up.
โอ้โหยิงยืนยิงเลยอ่ะ ยืนยิงนิ่มๆนิ่มเลย
ตัวหนึ่งขวามือ
โอ้ อะไรปะ ได้ไปปะ ป้าข้างนอกปะซ้ายมือ ป้าข้างนอก
ข้างนอกกันข้างนอกข้างนอก
ฮะ
Watch out!
มันมี M4 อยู่เหลือนะเพื่อน
ข้างนอกข้างนอก
ออกมาโลกนอกหมดเลย
อืม
โอ้เรียนเต็มอยู่ เอา
มันออกแล้วบอกว่า
บอกแล้วเรียนไปนะ
วิ่งอยู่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 
มัน เฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
เอ๊ะ
มันตะโกบอ่ะเออมันวาร์ปเนี่ย
ทำไมมันวาร์ป
กระลุมบ่
ลุมเลย มันอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ไง เอ้า ล่วง
<laughs>
แบกมันแบกมัน
<laughs> ออกไปออกไป
หรือลูกซองคู่เลยอ่ะ โอ้ยังโอดไหมเฮ้ย บอทยิงบอท หน่อย
Watch out!
ยิงบอทให้หน่อยยิงบอทให้หน่อย
Watch out!
แบกมาทำเลยวะ
<laughs>
แบกมันมาทิ้งไว้ตรงนี้ไว้เพื่อน
นี่ผมแบกผมเก็บของได้
I'm recalling a teammate.
เอ้าอันนี้ไม่ใช่อีเวนต์ใช่ปะ
Thanks.
ต้องชุบเองนี่หว่าอันนี้ มันไม่ตายสักทีว่ะ
เลือด
หัวหล่อนเนี่ยหัวหล่อนเนี่ยเลย
เลือดมันเยอะ ว่าร้อนนะแบกไปแบกมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ ซุปบันนี้ลงมาแท้แล้ววะ โดดเอาได้อน่ะ ใจ
มันจะมายิงผมนี่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวพูด คุณสี่เหลือ
การ์ด โฟเหลือได้อยู่กองบอท
Marked an enemy's death crate.
ถ่ายก็เหลือ
Marked a location.
เฮ้ยมีคนยิงบอท บอทยิงกันบ่
เอามันเอามัน
I need a muzzle.
อ๋อ
คนฟาร์มเหรอ
มันอยู่ไหนว่า การหนีมันการหนี
ตาบอทแม่งกอสาม
โอ้โห
เป็นพวก
หมดรวย
ไปครับบอทครับ
แล้วตรงนี้มีคน
Marked a location.
ฟาร์มไปแล้วนะ
บอทบอทบอท
airdrop ว่ะ
Marked an airdrop.
ไปบอกปืนจะมา
บนมีตัวมัน
Marked a location.
หลังหินนะ
มา
หลังหินตรงบนมีตัวที่ผมมา
ไป เดินเดินเดิน
ขวาขวา
แต่ได้
เฮ้ยมาอีก เล่นเล่นเลยเบอร์สองเล่นเลย เอาซ้ายมาเหรอวะ แต่กบใกล้มัน ไม่มีให้เลยเว้ย เอาตัวในหมู่บ้านมันอยู่ไหนอะ
ตัวโดดมาเพื่อน ตัวโดดมาตัวโดด มา
Watch out!
เฮ้ยผมได้ยิน
มาตรงนี้
Watch out!
เสียงตรงนี้
Watch out!
ร่วง
เดี๋ยวอยู่เสาบ่
เอาหลังหินนี้มีอีกเหรอ
เอ้า
มีเพื่อน
มีสองตัวอีก
นอนอยู่เนี่ย
เอ้าวันเบิดแล้วโอ้ย
เอา
สองตัวมีสองตัว ผมเห็นใครวิ่งเข้าไปตรงนั้นอ่ะตัวหนึ่ง
Marked a location.
ตัวชุบเลยตัวชุบเพื่อน
ใช่ โอ้
ตัวชุบอยู่บนเสามีนะ ตัวชุบ
ยังไงวิ่งออกมาแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
หลังหิน
ลังหินลังหิน ล็อกได้ไหมผมกำเน็ต
เอาไป ล็อกอยู่ ตายตายเลย โอ้พวกนี้มันไม่พกตะโขบใกล้กันเลยไงวะ เออ
สายสเปรย์
เออ ไม่มีใครพกเลยเลดดอทโฮโลเนี่ย อะไรวะ
ไอ้ยิงข้ามฝั่งมัน
สายสเปรย์
โอ้โห
เอาผมเติมเมียดอก ลงใหม่
นี่ไงโฮโล
I got supplies.
โอเคเพื่อน ไปยิงกันแล้วมีคนน็อกวงเลยเฉย เอา
เล่นกันอยู่นอกวง
ใส่หลุด
ขวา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  ขึ้นจากบอมเตอร์มาแล้วนี่
เจ็บเจ็บยัดเลยยัดเลยเจ็บมาก ไม่ล่วงได้ไงวะ
ความยานะ
มันไม่ล่วงได้ไงวะ ล่วงอยู่ ผมดึงเพื่อนก่อนเล่นกันนะ
ตีน้ำตีนี่หมดหรือตีซ้าย
ตัวซ้ายบนหินเจ็บมาก
ลวงเป็นว่าเล่นเลย
หลังเข้า
เฮ้ยล้างล้างล้าง
หลังเขาหลังเขาโอ้โหแม่งเอ้ยมายิงฟรีเลยตัวหาเนี่ย มียาไหมเพื่อนผม
เล่นก้อนบุนึงเล่นก้อนเล่นก้อนเล่นก้อนบุนึง
ขอยาหน่อยเพื่อน
มี ที่เจะเห็นไหมพวกน่ะ
เบอร์3 เล่นก่อนนะเดี๋ยวไปสุด
เบิร์ด
หลังหินนี่ไอ้หลัง ต้นไม้เนี่ย
Watch out!
ระวังหลังต้นไม้ยิงฟรี
มาเลยเพื่อนชิดละ
ข้างนอกเลยข้างนอกเลย
เอ้าไอตัวนั้นไม่ล่วงได้ไงวะ
บอมเตอร์บอมเตอร์บอมเตอร์ดันกันมานะ
Watch out!
ปวดยางไอ้ตัวข้างหลังอะ
ยังเหลือตัวหนึ่ง
ยังเพื่อน
เบิ้งปล่อยแทงไว้เอง
จะไปหาเหรียญฟังนี่เนี่ย
ดึงไว้เนี่ยนะ
ผมไม่มีเลือดนะ
นี่ ตายข้างหลัง เออแม่ง100
เฮีย
นัดนะอย่างโหด
เฮ้ย
ซ้ายมา
เฮ้ย
Watch out!
โอ้ยสัตว์เอ้ยหลากเลย
เหรอ
มันยืนยิงอยู่
มันชิดหน้าเราบอกมาเบอร์สี่
ตัวขวานะ
แบบยืนยิงคอยแบบนั่นแหละแบบ
ซ้ายล่วงหนึ่ง
ขวาล่วงตัวนี้ล่วงตัวนี้ ล่วง
Watch out!
เรือตัวไกล เอดับ
เฮ้ยล่วงสองเดี๋ยวตัวเดียวนี่ ตัวเดียว
ตรงไหนเพื่อน
แอมเดี๋ยวตัวเดียวล่วงสองแล้วนะผมยิงล่วงตัวหนึ่งน่าจะตรงนี้ตรงสโมกเนี่ย
โอเค
ทางสมก
ว่าฝั่งนู้นมีตัวเดียวหน้าผมนะผม
ผมเดินซ้ายหินนะ
หน้าผมนะผม หน้าผมนะผม
มานี่มาซ้ายแล้ว
Watch out!
โอเคล่วง
ล่วงอีกหนึ่ง
ยัดเลย
ล่วงสอง
หมด แตกแตก
แต่เดี๋ยวยิงผมยืนยิงบันบอยแบนด์เลยแบบ
ถ้าเกิดเป็นโปรเนี่ยมันรูดหัวได้เลยนะ